สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการ เทรดนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามันมีระบบไหนเนี่ยที่สามารถทำแล้วได้กำไรระยะยาวบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเป็นคนที่ทำหน้าที่เขียนโปรแกรมในการเทรดอัตโนมัติให้กับโค้ชชื่อดังหลายคนเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังมีโค้ชอยู่หนึ่งคนที่สุดละก็คือว่าติด top 3นะครับของ โบรกเกอร์แห่งหนึ่งซึ่งโค้ชท่านนี้สามารถดึงคนเข้ามาอยู่ในโบรกแล้วก็ใช้บริการได้เยอะมากๆเลย วันหนึ่งโค้ชท่านนี้ก็เกิดไอเดียว่าอยากจะสร้าง passive income ของตัวเองก็เลยอยากจะ Copy ระบบเทรดของตัวเองออกมาเป็นระบบเทรดอัตโนมัติ แต่ผลปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันทำไม่ได้ครับเพราะว่าระบบเทรดของโค้ชเนี่ยมันเป็นระบบเทรดที่ตามอารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่ ก็คือถ้าเทรดตามที่เงื่อนไขที่เขาบอกตรงๆนั่นนะ พอร์ตแตกครับ มันก็เลยมาจบว่ามาใช้ระบบเทรดของทางทีมงานของเราซึ่งทางทีมของผมเนี่ย ก็มีทีมที่ทำการทดสอบระบบแยกทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนทดสอบเนี่ยระบบเนี้ยทดสอบย้อนหลังไป10ปี backtest 10ปีเนาะก็ไม่มีการขาดทุน แต่ปรากฏว่าพอนำไปให้ลูกค้าใช้งานจริงๆอ่ะผ่านไปสัก 3-4 เดือนพอแตกครับ ซึ่งตัวของทีมทดสอบเขาก็บอกว่ามันน่าจะเกิดจากการที่เวลาในการส่งคำสั่งเนี่ยมันมีความผิดพลาดเป็นบางช่วง แล้วก็อาจจะมีลูกค้าบางคนเนี่ยที่ ไม่สามารถปิดได้ตามคำสั่งที่ตัวของระบบ EA มันสั่ง ตรงนี้นะครับ โค้ชท่านนี้ก็ดีมากๆเลยคือเขาก็แก้ปัญหาในการที่ว่า1เขาก็จะ ให้ทางบริษัทเนี่ยไปทำการตรวจสอบเลยว่ามีคนไหนที่มีปัญหาบ้างเขาจะให้บริษัททำการคืนเงินให้ทั้งหมด กับอย่างที่2คือเขาจะเปิดระบบ Copy Trade Copy Trade ก็คือระบบที่ถ้าโค้ชออกอะไรคุณก็ออกได้ตาม ฟังดูก็น่าจะดีนะครับเพราะโค้ชท่านนี้ ในโปรไฟล์ของเขาเนาะเขาร่ำรวยมากๆเลยนะครับคือซื้อที่ดินตลอดนะครับแล้วก็ มีเรื่องของ ทรัพย์สินมากมายเนาะทั้งตัวเนี่ยแบรนด์เนมทั้งตัวเลย เพราะฉะนั้นการที่ Copy คนที่เทรดได้รวยขนาดนี้ฟังดูมันก็น่าจะดีนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผิดคาด ขาดทุนเหมือนกันครับ ซึ่งโค้ชก็บอกไปโทษว่าระบบมันไม่ดีแล้วแกก็บอกว่าตัวแกเองเนี่ยก็ขาดทุนนิดหน่อยแต่แกก็เอาคืนมาได้ ซึ่งในที่สุดก็ ทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยเริ่มเกิดความไม่พอใจแต่พวกเนี้ยมันจะมีเรื่องของความเชื่อคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ผูกกับความเชื่อเยอะมากคือในกลุ่มลูกค้าประมาณสัก100คนนะครับก็จะมีกลุ่ม10คนที่เรียกว่าเป็นแฟนคลับอย่างแน่นหนาของโค้ชท่านนี้เลย เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยยังไงเขาก็จะเชื่อมั่นในโค้ชจะทำการ Copy โค้ชต่อไปแล้วขอให้ทุกคนเชื่อมั่นเหมือนเขาซึ่งมันก็ทำให้ปัญหาเนี้ยมันจางลงได้เนาะ เพราะว่ามันมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เป็นเหมือนผู้นำอะในกลุ่มลูกค้าในกลุ่มแฟนคลับแกนะ ให้ช่วย Copy Trade กันต่อไป ซึ่งปัจจุบันนี้ผมมาได้ยินว่าเดี๋ยวนี้โค้ชเขาเปลี่ยนสไตล์นะครับก็คือเปลี่ยนจากการ ดึงคนมา Copy Trade ในกลายเป็นการสอนซึ่งโค้ช ซึ่งคอร์สสอนของแกเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับก็หลักแสนเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าแกสอนอะไรเนี่ยและอยากให้ผมแชร์นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าคอมเมนต์มานี่ผมสอนจริงนะ คอร์สหลักแสนสอนฟรีสอนฟรีนะครับ แล้วก็อีกประเด็นสอนฟรีเนาะแล้วก็ผมก็จะแชร์อีกเรื่องนึงนะครับคุณคิดว่าซึ่งคำถามคือผม โดยส่วนตัวผมเนี่ยหลังจากที่ผมผ่านเหตุการณ์นี้มาเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าไอ้วิธีการต่างๆที่โค้ชเขาสอนกันเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ คือถ้าสมมติเขาใช้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาคงไม่บอกคุณหรอก อยากให้ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับคือ อย่างบ้านเราเนี่ยมันจะมีกระบวนการพิจารณาอย่างที่ว่าอนุญาโตตุลาการ อนุญาโตตุลาการเนี่ยเขาจะเป็น private court ก็คือเป็นศาลเฉพาะซึ่งไม่มีคนอื่นเข้าไปนั่งฟังในการพิจารณาร่วมได้นะครับซึ่งศาลนี้จะตั้งขึ้นมาจุดประสงค์เนี่ยโดยมากคนที่มาใช้บริการเนี่ยจะเป็นพวกเจ้าของกิจการเนี่ยแหละครับที่ใหญ่ๆแล้วเขามีความลับทางการค้า เพราะว่าการที่เข้าไปในนี้มันจะทำให้คนภายนอกเข้าไปนั่งฟังไม่ได้ความลับทางการค้าเขาก็ยังคงจะถูกเก็บงำปิดเป็นความลับเหมือนเดิม นี่ขนาดเป็นเจ้าของธุรกิจที่รวยมหาศาลเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้บ้าแบรนด์เนมไม่ได้ใส่รถไม่ได้มีรถหรูไม่ได้อะไรเขายังจะเก็บความลับพวกนี้ไว้ให้ลูกหลานเขาได้ใช้ต่อให้มันได้หาเงินกันต่อไป แล้วคำถามคือโค้ชพวกนี้โหเขาดีขนาดนั้นเลยเหรอครับเขาถึงอยากจะเผยแพร่ความรู้ถึงขนาดนั้น ซึ่งแน่นอนครับถ้าใครได้ไปฟัง TikTok หรืออะไรเนี้ยก็จะมีโค้ชหลายท่านเนี่ยที่ออกมาโต้แย้งในประเด็นนี้แหละว่าเขาสอนคนเนี่ยเพราะว่าเขาอยากแบ่งปันความรวยให้คนอื่น แต่ก็อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ ขนาด เจ้าสัวหลายๆคนที่เขาใช้ชีวิตแบบไม่ได้ฟุ้งเฟ้อ ไม่ได้บ้าวัตถุมาก เขายังไม่บอกความลับพวกนี้กันเลยครับคือถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณต้องไปนั่งคุยกับเขาเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะคุณถึงจะรู้ไปเรียนรู้ครูพักรักจำเอา แล้วนับภาษาอะไรกับคนที่บ้าวัตถุ แบรนด์เนมทั้งตัว จะเสียสละเพื่อคนจะเสียสละแบบยอมแบ่งปันเงินให้คนอื่นขนาดนั้นคนที่ใส่แบรนด์เนมผมไม่ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่ส่วนหนึ่งคือคนที่ใส่แบรนด์เนมเยอะๆเนี่ยคือก็จะมีความมองคนด้วยความต่างอยู่แล้วคุณว่ามันเป็นไปได้เหรอถ้าคุณใส่แบรนด์เนมทั้งตัว บางทีเสื้อยืดคุณตัวหนึ่งตัวละ 20,000 ตัวละ 200,000 เนี่ย คุณอยากให้คนมาปฏิบัติหรือมาคุยกับคุณเหมือนเสื้อยืดของผมเนี่ยตัวละ300คุณอยากให้เขามาปฏิบัติคนอื่นเนี่ยสมมุติคุณไปเข้าร้านอาหารคุณอยากให้พนักงานเสิร์ฟมาปฏิบัติกับผม กับคุณซึ่งใส่เสื้อยืดเหมือนผมเนี่ยแต่จะมีแบรนด์หรูๆเนื้อผ้าเดียวผมหน่อยนึงตัวละ 200,000 คุณอยากให้ปฏิบัติเหมือนกันไหมครับผมว่ามีทางครับไม่มีทางคุณต้องอยากให้เกิดความแตกต่าง แล้วเขาจะทำเนี้ยให้คุณนะมาเท่ากับเขาเหรอ ผมว่ามันยากนะแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งโดยมากก็นี่แหละครับเขาก็จะขายคอร์สกันโมเดลของโค้ชพวกนี้ซึ่งโมเดลลักษณะนี้เกิดขึ้นกับโค้ชหลายคนนะครับมีโค้ชอีกท่านหนึ่งเนาะเป็นผู้หญิงที่ผมรู้จัก ก็คือตอนแรกแกก็เติบโตมาจากการ ทำคอร์สทำลักษณะเนี่ยแหละครับดึงคนเข้าไปเทรดกับโบรกเกอร์ต่างๆแล้วก็หลังๆก็มีการเขาก็จะเชิญเนาะโบรกต่างๆก็จะเชิญไปตามงานสัมมนานู่นนี่นั่นนู่น ทุกวันนี้โค้ชท่านนี้นะครับก็เลิกเทรดไปแล้วนะครับเลิกทำเรื่อง การเทรดการอะไรพวกนี้ไปละไปเปิดร้านทอง ขายนะครับ ถ้ามันดีจริงทำไมเขาไม่เทรดต่อครับตั้งข้อสงสัยนะครับ ลองไปคิดกันดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกคือระบบเทรดที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นระบบเทรดที่ตอนที่เขียนให้กับ ทางโค้ชท่านเนี้ย ระบบเทรดที่ผมเขียนเพื่อให้ลูกค้าเทรดตอนแรกนะเป็นระบบ scalping เนาะ ก็คือมันจะอาศัย ความน่าจะเป็น 90-10 ก็คือถ้าสมมติคุณเทรด10 ครั้งเนี่ยคุณจะ ได้กำไร9ครั้งแต่1ครั้งคุณจะเสียแต่1ครั้งที่เสียจะเสียเยอะ นี่นะครับก็เป็นระบบเทรดที่พวกนี้บางทีโค้ชเขาก็ใช้ในการชักจูงคุณเข้าไปเทรดว่าเฮ้ยเขาแม่นเขาเก่งนะจริงๆ90ผิด90ถูกหมดนะแต่10ครั้งนี่ล้างเลยทั้งพอร์ตหายหมดนะครับผม ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ผมมาค้นพบเลยก็คือว่า ระบบที่ดีที่สุดในการเทรดก็คือระบบของการออมครับ การออมก็คือการที่เรามองหาคุณค่าในสินทรัพย์หรือในอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็ใช้เงินอะ ใส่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 เข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ทำการเก็บกำไรตามจุดที่เราตั้งค่าไว้ซึ่งคำว่าคุณค่าของสิ่งต่างๆมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปอ่านงบการเงินนะครับอย่างผมเนี่ยผมอ่านงบการเงินไม่เป็นผมก็ใช้วิธีดูเส้น EMA ตัดกัน3เส้น ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตัดกันก็ทำการซื้อเมื่อไหร่ที่มัน ตัดกันอีกครั้งหนึ่งก็ทำการค่ะถามว่าขอโทษครับถามว่าโอกาสถูกอ่ะมันเยอะไหมมันน้อยนะครับ ระบบ EMA Cost เนี่ยผมเคยทดสอบย้อนหลังแล้วมันได้แค่ประมาณ 50% แต่ข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่คุณถือหุ้นคุณจะถือยาว แล้วการถือหุ้นยาวเนี่ยข้อดีของมันคือคุณได้ปันผลด้วยอย่างปีที่แล้วอ่ะผมลงทุนในหุ้นไทยเนาะ ก็ขาดทุนนะครับถ้าไปดูในเรื่องของการซื้อขายแต่พอเอาปันผลมารวมก็ปรากฏว่ากำไร เห็นไหมฮะ มันก็เป็นอย่างนี้แต่ในส่วนหุ้นอเมริกาปีที่แล้วก็กำไรไปเนาะด้วยระบบเดียวกัน มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแต่อย่างระบบ แต่ในระยะยาวเนี่ยการออมอ่ะมันได้กำไรแน่นอน ก็สรุปนะครับใครที่อยากจะลงทุนอยากจะเข้ามาในตลาดเนี่ยจากคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนะแล้วก็คนที่สัมผัสโค้ชหลายๆคนนะ จนถึงคนที่ติดอันดับ top 3 มีเงินมากถึงขนาดว่าถ้าจะถอนเงินทีนึงต้องติดต่อโบรกก่อนนะครับรวยถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าถอนทีนี้โบรกขาดตัวโบรกเกอร์จะขาดสภาพคล่องทันที เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเทรดอย่างเดียวหาเงินได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คิดดีๆนะครับก่อนจะทำแล้วก็วิธีการลงทุนที่ดีที่สุดก็อย่างที่บอกเลยออม นะครับเป็นอันว่าจบซึ่งไอ้เทคนิคการออมเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคแยกย่อยลงไปเนาะทำยังไงให้ความเสี่ยงมันลดลงในการออม ก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับในการติดตามรับชมรับฟังผมขอบคุณครับ